ยังอยู่กันที่เรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ค่ะไปดูเรื่องของเพิ่มศักยภาพ OTOP กันบ้างค่ะจังหวัดมหาสารคามนะคะจัดกิจกรรมทดสอบตลาดเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการ OTOP และยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดกิจกรรมทดสอบตลาดตามโครงการส่งเสริมพัฒนาการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าและเพิ่มยกระดับคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคามร่วมกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีมหาสารคามจำกัดและเครือข่าย OTOP จังหวัดมหาสารคามจัดขึ้นค่ะโดยมีผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ด้านนางสาวเยาวมานเศรษฐาผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่า กิจกรรมนี้มีเป้าหมายเพิ่มศักยภาพกลุ่มผู้ประกอบการ OTOP และพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาและเสริมสร้างขีดความสามารถให้กับประชาชนผ่านการสร้างรายได้ลดรายจ่ายสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำและสร้างคุณภาพชีวิตโดยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนรวมถึงเปิดโอกาสให้กับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ได้รับการพัฒนา ได้มีโอกาสทดสอบตลาดกับลูกค้าในท้องถิ่น เพื่อนำไปสู่การพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด จึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นเพื่อรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะจากผู้บริโภคโดยตรง เพื่อให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการได้นำข้อมูลไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคและนำสินค้าเข้าสู่ตลาดได้อย่างเหมาะสมต่อไปค่ะ